สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง White Wolf นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ใน อีกครั้งกับ Critical Tower Defense นะครับ หลังจากที่ 2 คลิปที่แล้วเนี่ย ก็ผมได้อัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับBlack Audio นะครับ Reverend Parting นะครับ ก็คือได้หุ่นไลกานั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของการได้ Secret เนี่ย ก็ผมไม่ได้อัดคลิปเอาจอนเอาไว้นะ ก็ด้วยความที่เขาเอาออกไปนั่นเองนะครับ เราก็เลยอัด วิดีโอของ Hot Lash เอาไว้นะครับ เพราะว่า มันเป็นตัว Secret ที่ยังสามารถหาได้อยู่นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่ยังหาไม่ได้จาก Hot Lash ก็สามารถดูคลิปผมได้เลยนะ จากคลิปของการได้ Hot Lash นะครับ ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ แต่คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ perk นะครับ ที่ตอนนี้หลายคนอาจจะยังหา perk บางส่วนไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็หาครบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ perk 4 perk เนี่ยจะมีขึ้นอยู่กับ Tower นะครับ เพราะว่า Tower เนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับ perk ว่า perk ที่คุณได้มาเนี่ย สามารถใส่กับ Tower ตัวไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็รู้สึกว่าสามารถที่จะใส่ได้แค่อันเดียวนะ เพราะว่า มันยังปลดล็อกอยู่นั่นเองนะ ผมก็เลยใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยว ทั้ง4 perk นี้นะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีการได้แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือผมจะมาเอาอันที่จากง่ายที่สุดเป็นยากที่สุดนะครับ ก็ด้วยความที่ผมจะเรียงไว้หมดแล้วนะครับ วิธีการได้กับยากนะก็ผม เอามาเรียงลำดับเรียบร้อยนะครับ โอเค อย่างแรกเลย อันที่ง่ายที่สุดก็คือเป็นอันนี้ครับ อันขวานะครับก็คือเป็นที่เรียกว่า Help Someone Steal the Candy Bar ก็คือเหมือนบอกว่า ช่วยใครสักคนหนึ่งหน่อยนะเพราะว่ามีคนขโมย candy อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงป้ายด้านหลังเนี่ยมีเขียนคำว่า free candy ด้วยนั่นเองนะครับ เราก็จะมาบอกวิธีการได้ทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆเนี่ยมีด้านหลังด้วยนะครับนี่ก็คือ DI นะครับ แต่ว่าเราจะมาอันที่ง่ายที่สุดก่อน การได้ candy เนี่ยก็คือมาจากตรงด้านบนนั่นเองนะครับ ก็คือบนของ กรอบและออเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมเจอประตูแล้ว เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บ ถ้าคุณเจอตรงนี้เนาะ ก็คือเหมือนเข้าไปเล่นเอาอีเวนต์ เอาหุ่นไร้กานะก็คือ Black Ordeal นั่นแหละนะ ก็ให้มาสังเกตตรงนี้นะ เห็นอะไรตรงแท่งตรงนี้ไหมครับ มันก็คือเหมือนกับ มีคนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ ก็เหมือนกับ มีคนแบบว่าเผลอทำหก candy เอาไว้นะครับ แล้วเราก็กดคลิกนะฮะ เราก็จะได้ perk ของ Candy Corn มานะครับ ก็คือเป็น perk ที่เรียกว่ากิน candy นะแบบว่าแบบ bandit ถือ candy แล้วก็กินเอาไว้นะครับ เพื่อเหมือนกับเพิ่ม attack rate แล้วก็ damage อะปรับ 10% แล้วก็ cooldown 18 วินะฮะ แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้อัพไงนะ ก็กะจะทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะ เพราะว่าดีได้ที่ผมยังไม่ได้อัพนั่นเองนะ ต่อมาก็คืออันที่สองนะครับ ก็คือเป็น Reminiscence นะครับ Reminiscence นะครับกับ The Memory of the Past to Where the Rust Remains Souls Amentum นะครับ วิธีการได้ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเพียงแค่คุณเอา Scout นะครับ ใช้ตัวเดียวนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีเล็กๆน้อยๆหน่อยเนาะเพราะว่าผมชอบสีขาวดำคุณมี Scout แล้ว อย่างแรกเลย ตามหาตัว map อย่าง Cemetery Season นะครับ นี่นี่นี่อันนี้นะครับ คุณต้องเล่น Cemetery Season แล้วก็เล่น Scout นะครับ ซึ่งเนี่ยคือวิธีการได้ Scout แบบได้ perk เป็น Reminiscence แบบง่ายๆนะก็คือเป็น perk ผีของ Scout นะครับ ถ้าคุณเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยก็ถ้าคุณเล่นจบเนี่ยเล่นกับเพื่อนนะ ไม่แน่ใจว่าผมเล่นคนเดียว ไม่แน่ใจว่าถ้าคุณเล่นคนเดียวเนี่ยไม่แน่ใจว่าจบง่ายหรือเปล่านะ ถ้าเล่นคนเดียวก็ลองเสี่ยงๆดูเอานะ แต่ว่านี่คือวิธีการได้นะครับ ก็คือให้เล่น Scout แล้วก็เล่นด่าน Cemetery Season นะครับ ตอนนี้มันเพิ่งปีนแบบไปแล้วเรียบร้อยนะ แล้วเป็นจุดที่ถามว่าทำไมถึงต้องเล่น Cemetery Season ในด่านเนี่ยจะมี Scout อยู่นะครับ ว่าฝังศพเอาไว้นะครับ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยผู้สร้างเขามีไอเดียนะ ก็เลยอยากจะสร้างถ้าอยากจะสร้าง perk อันนี้นะ อยากจะได้ perk อันนี้เราก็ต้องไปเล่น Cemetery Season นะแบบว่านั่นแหละก็คือวิธีการได้ perk นั่นเองนะ เป็น request ที่เรียกว่าตรงข้ามกันมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับ Scout of the Book นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับเป็น Scout นะครับ <laughs> เป็น Scout แบบว่าเหมือนเป็นวิญญาณไปแล้ว เป็นผีไปแล้วอย่างเงี้ยนะ ก็เหมือนฝังศพประมาณนั้นเองนะครับ นั่นแหละครับก็คือวิธีการได้ Scout นะครับก็เพียงแค่เล่น Cemetery Season โดยใช้ Scout ตัวเดียวนะครับ นั่นแหละก็คือวิธีได้ แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับ อันที่สามนะครับก็คือเป็น Pumpkin Town นะครับ ก็พูดแบบสั้นๆเลยก็คือในไปต่อสู้ใน Pumpkin Town ประมาณนี้นะ เราก็ต้องจบด่าน Pumpkin Town โดย Insane Mode นะ ซึ่งคำใบ้เนี่ยก็เรียกได้เลยว่า มันก็มีคำใบ้มันก็บอกอยู่แล้วนั่นเองนะ ด้วยความที่ผมก็อัดไปดูเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ผมก็จะอัดไว้เป็นสั้นๆชั่วคราวนะครับ ก็คือต้องไปเล่น Pumpkin Town Mode นะ เอ้ย Pumpkin Town เป็นโหมด Insane นะครับ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยเล่นจบได้ เราก็จะได้ perk ของหัวฮาโลวีนมาก็คือ Pumpkin Bomb นั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้เลยว่า perk ผมไม่แน่ใจว่าดีมากแค่ไหนเนาะด้วยความที่เป็น bomber แล้วติด dynamic ก็คือเรื่องติดไฟด้วยนะ เรียกได้ว่าก็เป็นตัวที่ดีนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ ก็คือสิ่งที่ทุกคนน่าจะทำยากที่สุดแล้วนะ ที่ผมเรียงมานะ ก็คืออย่าง The Eyes นะ ซึ่งเรียกได้เลยว่ามันยากมากนะ ก็คือเราจะได้ Crimson Cat's Eye Perk นะครับ Crimson Cat's Eye Perk เนี่ยน่าถ้ารู้สึกว่า Perk น่าจะดีแบบจริงๆนะผมว่า perk Crimson เนี่ยน่าจะดีสุด คุณมีมีดก็เราจะทำการ อยู่โซนไหนก็ได้นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีได้ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าผมมาตรง Cooling Chamber แล้วคุณก็กดคลิกนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนด่านนะ นี่คือการเปลี่ยนด่านนะครับ จาก ด่านเป็น Cooling เป็น Cat Island ครับ สามารถเปลี่ยนด่านไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากผู้เล่น4คนเป็น5คนด้วยนะครับ หลังจากที่ คุณผู้ชมเนี่ยก็หลังจากที่คุณเนี่ยวางปักดาบนะครับ แล้วก็เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตดีๆนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยจะมี enemy ทั้งหมด 7 ตัวนะครับนะด้วยความที่ผมไม่มีเพื่อนก็ เพื่อนตอนนี้ก็รู้สึกว่าหลับไปเลยหมดแล้วนะ ก็เราก็จะมารีวิวคนเดียวนั่นเองนะ ก็คือตามที่ลูกศรชี้ไว้เลยก็คือ เดินมาตรงเส้นทางสีลูกศรที่เดินไปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เดินไปทางสีเขียวที่ยิงไปเมื่อกี้นะครับ ต้องเดินวน รอบแรกก่อนนะครับ พอวนเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะไปเดินตรงลูกศรสีเขียวที่ยิงไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับยิงไปตรงประตูขาวทันทีนะฮะ ก็วิธีการที่จะจบได้เนี่ยก็ ดูคลิปหน้านะรอคลิปหน้าเอานะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปไปแล้วเรียบร้อยนะครับเอาละครับ นี่คือทั้งหมดนะครับสำหรับการได้ perk ทั้ง4 perk นะครับ perk บาง perk เนี่ยจะขึ้นอยู่กับความยากไปด้วยนะครับ เพราะว่า perk เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าการได้ perk ง่ายๆแล้วเนี่ย จะเรียกได้เลยว่าเป็นตัวที่อ่อนมากเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น perk ที่ดีอีกหนึ่ง perk เลยนะ เพราะว่าเวลาเป็น perk ที่แบบมี tower ที่อ่อนมากๆอะเราสามารถที่จะมี perk เนี่ยช่วยให้รู้สึกว่า เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นกับ perk ที่เรามี tower ตัวนั้นๆเองนะ ที่ tower เนี่ยมีอยู่ในตัว แล้วเราเนี่ยมี perk นะครับ แล้วก็เอานำมาใส่ซะนะครับ เพราะบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยได้ตัวง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะ และนี่ก็คือการได้ perk ทั้งหมดทั้ง4 perk นะครับ ก็หากใครที่ ยังไม่ได้ perk ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เลยนะ เพราะว่าผมสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะการได้ perk นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปที่จะมาเล่นCat's Eye แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมเล่นมาหรือยังนะ ผมก็เล่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออย่างที่เห็นกันว่าผมได้ perk มาแล้วนั่นเองนะ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าคลิปอาจจะไม่ได้ลงกับ Cat's Eye ที่จบไปแล้ว ผมได้อัดไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมเอาไว้ดูได้เลยนะครับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็พอจะเป็นเพียงการสรุปของการได้ perk ทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับผม